เขายอมรับเขาผิดจริงเขายอมรับเขาไม่ยอมสู้คดีอะไรเขายอมติดคุกไป
วิ่งยังตัวเลขวิ่งยังแดง
ยังไม่เอาวิ่งแล้ว 5
ๆเออไงก็เออ
6 7
เออ
เอาเลย
ติดแล้ว
โอ้เรารู้แล้ว
เอาให้หมด
มาให้ผมเนาะ
ขี้เมา พวกขี้เมา
ชัดชัดชัดท่าลินท่าลินท่าลิน ท่าลินอยู่ไหนอะท่าลินเอาลีโอ ต้องอย่างนี้ ลีโอของแท้ค่ะ อันนี้มายังคะเอากำลังกินเลยโอ้ยออกวิดีโอเลยนะคะเนี่ย โอ้ยวิดีโอ
เด็กไทย สู้
เฮ้ยเอาให้หมดเร็วดิ
โอ้เช็ดชัดชัดเห็นแล้วมีแสงช่วย ยังไม่หมดนะคะกล้องไปไหนไม่ได้
เนี่ยถ้าคนนี้พาเนี่ยพามาอยู่ในแก๊งผมนะผู้หญิงนะ บรรดาถ้าเกิด
อะไรจ๊ะอะไรกรี๊ด
ถ้าอยู่ในผู้หญิงนะคนนี้นี่เอาไปหมดเลยอะ
เอ้ย โดบสิ
ไม่มีใครมามองพวกผมเลยนะ
ไอ้
หน้าตาดีมาก
จ้าจ้า ดิ้งเลยค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้งเลยค่ะ วิดีโอจับอยู่นะคะ ดิ้งเลยนะ นี่
เร็วเร็วเร็วรอแก้ว
โอ้โหดิ้ง ภาพสวยมากสวยนี่เต็มเต็ม
เดี๋ยวก่อน
คนนี้นะคะ เต็มเต็ม
เต็มปากเลย
เต็มปาก วันนี้เจ้าของวิดีโอ
เอา ห่างๆหน่อยเออ
เจ้าของวิดีโอ
อันนี้จะสืบประวัติแล้วอยู่ชาติไทยอยู่ส่วนไหนของชาติไทย
เจ้า ค่ะเจ้าของวิดีโอคุณก๊อฟ
ฮะ
อันนี้ดิ้งเหมือนกันหนึ่งก็หมดเลย
ไม่ต้องใกล้มากห่างๆหน่อย
เต็ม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  ต่อคิวต่อไปนะคะ อันนี้สุดหล่อแห่งวงนะ
มันถามว่ารู้จักอีชัยไหม
เสียหน้าสุดหล่อแห่งวง
ลอกคนไม่เป็นเนี่ย
ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย
โอ้ยงงง
เหียชัยพี่ชัยเหียติ
โอ้ย อันนี้หูหนึ่งข้างนะ
ไอตี
ถ่ายติดแต่หูหนึ่งข้าง
ไอ้อะไรวะไอจีเออ
นี่ท่ากินนะคะ ของคนหล่อ
ไอจีไม่ได้ผัว
นี่ค่ะ คนหล่อกินอย่างนี้
โอเคจบ
อันนี้หน้านะ
ไม่ต้องกลัวอันนี้คือ
เต็มเต็ม
สุดท้ายคือญาติกัน
ยังไม่หันมาสัมภาษณ์ความรู้สึกเลย
หมดแล้วไปนู่น
เอาหมดแล้ว
คิว
เอาเขียนนั้น
โอเค
อันนี้คิวพ่อลูกอ่อนนะคะ
อันนี้คือเทวดา
คิวพ่อลูกอ่อน
ห่างๆหน่อยอย่าใกล้
จะชัดเจนท่านี้เลยค่ะ
ทุกคน
เห็นไหมชัดเต็มเต็มอันนี้สิว2 เม็ด
โอ้โหแล้วผัวนี่เกลียร์น่าดูเลยแล้วเรื่องผัวนี่เกลียร์น่าดูอ่ะ
คนมีอดีต
ชัดชัด
คนมีอดีต
อันนี้สุดหล่อโสดซิง
โสด
โสดซิงหน้าเต็มจอ ถ้ากินนะคะหล่อมาก
เขาบอกว่าผมมาลูกกำนันโอ๊ต
จะขายออกก็วันเนี้ย
เย้
เอ้ย ขายออกก็วันเนี้ย
โอ้โหดับวันนี้มั้ง ไม่ขายออก
เต็มเต็มจอนะคะ
ผมมาลูกกำนันโอ๊ตบอกเขาดิ
อันนี้หมาดหมาดใหม่ๆอู้แก้วใหญ่กว่าใครนะ ต้องถ่ายแก้วหน่อย แก้วใหญ่กว่าใคร <laughs> ดูท่ากินก่อนนิดนึงค่ะ
อย่าผมอ่ะสุด
สัมภาษณ์เสียงอัดเข้าไปในนี่แล้ว หล่อไหมคะทุกคนดู
ออกช่องไหนครับ
เห็นแต่จมูกเลย เห็นแต่จมูกเลยกล้องเนี่ย
ถ้ากินหล่อมากเห็นไหม
ก็คิดดูมันจะทิ่มตายแล้ว
บิ๊กนุช
อันนี้อะไรคะญี่ปุ่น Japan มาเอง
ไอ้เกาหลีเกาหลี
import import import
เฮ้ยเดี๋ยวคือ กุญแจรถ